Happy Easter แล้วใครมาโหนชิงช้า <laughs> เอาชิงช้าไม่มีคนเอ้ยมีผีไปะเนี่ยไม่ใช่ละมันผู้ชม Brookhaven มีกิจกรรมหารถนะหารถไม่ใช่หาไข่มาแลกรถดิเออใช่ไหมแกไปไหนแล้วเอาผมได้พาหาระดับ easy ไปแล้วนะหาไข่มาแลกรถ medium ก็พาหาไปแล้วต่อไปจะพาหาระดับยากระดับ hard ของเรานี่กดไปเลยมันจะให้หากี่ฟองวะรอบนี้ยี่สิบห้าฟองโอเคนะก่อนจะไปหาไข่ฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ถึงเก้าไลค์ได้ไหมท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนโอเคเราจะไปดูกันว่าไข่มันอยู่ไหนกันยี่สิบห้าเลยแล้วรอบนี้ผมขอใช้ยานพาหนะเอาไปกดลบทำไมเป็นกรรมโอ้โหโอ้โหอยู่บนนี้ <laughs> อันแรกท่านผู้ชมเออเราได้หนึ่งแล้วนะสองอยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยแล้วใครมาขี่รถจมน้ำนี่ในน้ำมีปะวะอันนี้ไงฟองที่สองเจอแล้วโอเคฟองที่สามอยู่ไหนวะอยู่นี่อะขึ้นไปเอาไงวะตรงเนี้ยโอ้ขึ้นยังไงขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้วนี่ไงเออสามสามฟองฟองที่สี่อยู่ไหนวะเนี่ยมันจะหายากนะท่านผู้ชมนะยิ่งเยอะยิ่งหายากนี่ไงฟองที่สี่อยู่นี่เห็นแล้วเข้าทางนี้ได้ปะเราชอบทางลัด <laughs> เราเป็นคนชอบทางลัดเข้าได้นี่ไงซีอยู่ในนี้มีปะวะไม่มีนะสี่แล้วท่านผู้ชมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันเห็นฟองที่ห้าอยู่นี่วะจะได้รถแล้วรถคันต่อไปเป็นหน้าตายังไงวะสีม่วงเหรอคันใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะเอาไงเนี่ยเออนี่ไงได้แล้วมีที่ไหนอีกมันต้องอยู่แถวๆเมืองใช่ปะมันน่าจะไม่อยู่ไกลมากอยู่ในนี้ไม่มีเหรอนี่ไงมีหกโอเคท่านผู้ชมเราจะหาไปเรื่อยๆเราจะลัดเลาะไปเรื่อยๆชิวๆสบายๆมีปะวะแถวเนี้ยในร้านเสื้อผ้านี้ไม่รู้ว่ะสตาร์บลูมีเปล่าเฮ้ยสตาร์บลูมีนี่ไงฟองแดงเชียเออแต่ละคนอาจจะสีไม่เหมือนกันนะไม่น่าเหมือนกันมั้งหรือเปล่าตรงขนส่งอะไรมีปะนี่ไงนี่ไงตรงนี้มีนี่ไงร้านซักผ้ายี่สิบสี่ชั่วโมงต่อมาโรงเรียนมีปะวะเพิ่งได้แปดนะท่านผู้ชมนี่ไงโรงเรียนมีนะห้องแรกเลยเว้ยเออโรงเรียนเจอแล้วมันจะไปซ่อนไว้ไหนวะในโรงพยาบาลดูทุกที่อะโรงพยาบาลโรงพยาบาลจะมีหรือเปล่าอันแน่เอ้ผมเห็นคนมาอยู่ในนี่วะมันมีหรือเปล่าโรงพยาบาลโรงพยาบาลมีไว้อยู่นี่โอ้โหต้องเอาบันไดอะไรไม่ถึงเวรกรรมให้กระโดดจากนี่ถึงปะวะหนึ่งสองเฮ้ยชัดชัดถึงเฉยได้แล้วไม่ต้องใช้บันไดแล้ว อืมมีป่าวะ ในหลุมสุสานนี่มีหรือเปล่า มันจะมีที่หนึ่งนะท่านผู้ชมนะเป็นหลุมไป ตรงนี้หรือเปล่าเนี่ยเนี่ย มีป่ะนี่ไง จากสิบก็กลายเป็นสิบเอ็ด เออ ต่อมาสิบสอง อุ้ยเหลืออีกเยอะนะเนี่ยเพิ่งได้ครึ่งทาง ยังไม่ครึ่งทางดิ ก็เกือบครึ่งทางแล้ว อยู่ในนี้มีปะ เอ้ยอยู่ตรงนี้มีท่านผู้ชมร้านเนี่ย อืมโอเค โอ้โหตั้งเยอะร้านไอติมมีปะ ไม่มี ต่อไปอยู่ไหนอีก อยู่ไหนบอกฉันมาซะโดยดี ร้านขายของนี่มีปะไม่มีนะ อยู่ไหนกันหมดวะนะ ไปใบที่สิบสามอยู่ในนี้มีปะสตูดิโอ ไม่มีไม่มีหรือขี้เกียจหาวะ <laughs> เฮ้ยแกใครที่เหลืออยู่ไหน <laughs> จะอยู่ไหนวะท่านผู้ชม แถวนี้มีปะไอ้นี่ไงพสนามเด็กเล่นมีไว้ตรงเนี้ย โอเค สิบสามแล้ว เริ่มหายากแล้ว ยิ่งเยอะยิ่งยาก เอ้ยอันนั้นอันนี้ไข่ปะเนี่ยไม่น่าใช่ไข่นะ น่าจะลูกบาสเวรกรรม ในคุกเฮ้ยมันจะเจอบนหลังคานี่ป่ะ โอเค จะไปเก็บซะ โหอยู่บนนี้เลยนะ โอเคสิบสี่แล้ว เฮ้ยอีกเยอะอยู่นะเนี่ยอีกสิบเอ็ดฟองว่ะ แต่ผมว่าตรงนี้มันต้องมีเว้ยมันไม่น่าเอาอันนี้หรอก ลองดูดีๆดิ ซ่อนไปไหนแน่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 เฮ้ยอยู่นี่เว้ยอยู่ทางเข้าเลย โอเคสิบห้าเหลืออีกสิบ อุ้ยตกใจมะ อยู่ไหนบอกฉันมาอยู่ตรงนี้มีปะไม่มีเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเห็นเว้ย มันจะเห็นว่ะ นี่ไง โอเคมีปะวะ ปั๊มน้ำมันมีปะ ไม่น่ามีนะ แต่ก็ไม่แน่เหมือนกัน ไม่มีเหรอแคชเชียร์ อะไรก็ไม่มี อืม เฮ้ยมันจะเห็นนี่ไง แบบเอ้ย ใกล้ครบแล้วอ่าฮะ แสดงว่าคนก็กำลังหาไข่เต็มเมืองเลยนะเนี่ย เฮ้ยมันเห็นแวบๆอยู่บนเนี้ย ขึ้นไงวะ ขึ้นงี้นี่ได้ปะ เฮ้ย ไม่ถึง เอาบันไดมาวางแล้วก็กระโดด ได้ปะ เออได้ละสิบแปด เออ เก็บบันได เอ้ยผมเจอแล้วบนสถานีตำรวจตรงนี้เลย โอ้ไม่ฉันจะเอายังไงเนี่ย หรือต้องขึ้นตรงนี้ปะ ขึ้นตรงนี้แล้วก็ นี่ไงเออ อ้าว มาทะลุนี่ได้ไงวะ นี่ไงโอ้โหตกเป็นกรรมเออวิ่งเอาเหอะ นี่นะ เอ้ยอีกหกว่ะ ฮัลโหลอยู่ไหน ทาวน์ฮาวนี่ผมยังไม่ได้ดูเลยเว้ย มีปะวะ เฮ้ยอันนั้นใช่ป่ะเหลืองๆอ่ะเหมือนจะเห็นแวบๆเว้ย นี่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 ไงเหลืองๆจริงๆด้วยยี่สิบ โอ้โหอีกห้าวะ อีกห้าวะพวกแก จะได้ลดแล้วอยู่ไหนวะ ในโรงเรียนมีอีกปะวะ ตอนไปไหนเอ่ยบอกฉันมาซะโดยดี บอกฉันมาเอ้ยบนแท่นบาสมีวะ แล้วขึ้นไปเอาบนแท่นบาส ขึ้นได้ปะวะ โอ้โห โคตรสูงโคตรอันตราย เก็บบันไดไปซะ ในไหนมีอีกปะวะ เอ้ยสวัสดีเจ้าแม่สาวน้อยแสดงว่ามันต้องมีแน่นอนใช่ไหมพวกแกถึงเข้ามาตรงนี้ ในห้องน้ำมีปะเออวะลองดูในห้องน้ำเลย เอ้ยในห้องน้ำมีปะ ห้องน้ำอะไรวะ ห้องน้ำหญิง โอเค โอ้อีกสามเว้ย ในนี้มีปะวะ อันแน่ เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่ นี่ไงยี่สิบสามและอีกสองอยู่ไหนวะ โอ้ยซ่อนเก่งจังเลยอยู่ในสถานีรถไฟนี่มีปะ ใต้ดินนะ อันแน่ไม่มีบ้างเหรอ มีเปล่า เฮ้ยเจอแล้ว โอเค โอเค ตอนนี้ผมมาโผล่สถานีไหนวะเนี่ยโอเคอยู่ที่เดิม นึกว่าไปสถานีไหนนะ แค่สุดท้ายอยู่ไหนวะ อีกเดียว โอ้โหอยู่ตรงนี้ปะวะอยู่ตรงร้านเสื้อผ้าท่านผู้ชมอันสุดท้ายของเรา เก็บไปดี เฮ้ยปลดล็อกแล้วรถดูดิ โคตรสวยสีม่วงนะเดี๋ยวผมจะลองมาเล่นดูมันน่าจะคันใหญ่กว่าคันเมื่อกี้นะโอ้โหคันนี้นั่งได้สี่คนเลยมีปุ่มอะไรด้วยเนี่ยกดกดแล้ว <laughs> กดแล้วเป็นผื่นกดแล้วมีไข่ด้วยว่ะท่านผู้ชมโคตรเท่เลย เออว่ะคุณผู้ชมถือว่าสวยดีนะเหมือนรถในอนาคตเลยแบบเขาทำทำทรงมันมาดีมากอะอ้าวแต่ขี่ไม่ไปคืออะไรอะ เอาผมไปนั่งตรงคนอันนี้นี่ว่ะนั่งตรงผู้โดยสารมันจะขับไปได้อู้ถือว่าโลเขาทำมาดีนะแต่คันมันใหญ่ดีนะเท่ดีชนเลยชนชนไม่ได้อะ <laughs> นี่ถือว่าใหญ่ดีนะนั่งได้ตั้งสี่คนแน่แล้วก็มีความสามารถพิเศษนี่เพิ่มเพิ่มไข่รอบคันได้ด้วย <laughs> ให้มันเหมาะกับเทศกาลมาท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปตรงนี้นะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคไปเลยครับผมบ๊ายบายถ้าใครชอบก็ลองมาหาดูกันได้นะ จัดไป